สวัสดีครับผมยุ่สีกุ้งอรุณสวัสดีนะครับการที่สมัครเป็นสมาชิกของสีกุ้งมันจะแบ่งมาเป็นสองขั้นตอนขั้นตอนแรกคือคุณสมัครเป็นสมาชิกเราการเป็นสมาชิกเราเนี่ยนะแค่คุณสมัครแล้วก็เราขอร้อยคุณช่วยซื้อประกันเวทกับตัวคุณเองในเบี้ยสัก200หรือ2 5 0บาทคุณก็เป็นสมาชิกเราแล้วพอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยรถคุณจะซื้อประกันไปหรือญาติคุณที่เป็นนามสกุลเดียวกันจะซื้อประกันไปเราก็ให้ส่วนลด คุณตามอัตราส่วนเช่นนะบริษัทก็อาจจะว่าคุณ12เปนะแต่นี่คุณจะจ่ายเบีย้ยโดยตรง2 0,000บาทคุณเป็นสมาชิกของสีงคุงโบเกอร์ด้วยระบบ MGM คุณก็ได้ลด1 2เปคือแทนนี่าจะจ่าย2 0 0 0 0ื่นก็จ่ายเหลือ1 7ื่เเพราะฉะนั้นคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณสิเป็นสมาชิกเราก็สมาชิกก็ได้ลด17ื่เหเหลือ1 7ื่เหเหมือนกันลดไป24 0 0คุณก็จะได้ค่าแนะนํา1%นะก็คือ200บาทหรือมากกว่านั้นนะ ถ้าคุณคิดว่าอาชีพนี้แค่แนะนําคุณก็มีรดได้แล้วแล้วทําให้เพื่อนคุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเบี้ยถูกกว่าด้วยคุณก็อยากจะยึดอาชีพนี้นั่นขั้นตอนต่อไปคือมาอบรมความรู้เรื่องประกันแล้วก็ไปสอบบัตรพอสอบบัตรในหน้าได้อันนี้คุณขายประกันไปได้ละเพราะฉะนั้นที่ตอนแรกที่คุณไม่มีบัตรเนี่ยเราลดให้คุณถือว่าเราลดเป็นส่วนลดให้ลูกค้าแต่ถ้าพอคุณสอบบัตรในหน้าป๊บเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในอาชีพนี้แล้ะ เราจ่ายคอมคุณได้และแล้วคุณจะขายประกันภัยใครก็ได้เลยถูกต้องตามกฎหมายเลยั้นบัตรในหน้าเพราะคุณสอบปุ๊บเนี่ยนะพอครบหนึ่งปีก็ไปอบรมต่อบัตรมันก็ไม่ยากนะเพราะนั้นบัตรใบนี้เนี่ยจะทําให้คุณมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อไปในอนาคตเพราะนั้นบ้านเรานะคนที่จะทําอาชีพนี้จะต้องมีบัตรในหน้าหรือมีบัตรตัวแทนส่วนบัตรตัวแทนเนี่ย จะน้อยกว่าเพราะเนื่องจากว่าบัตรตัวแทนต้องสังกัดบริษัทแต่สีคุณโบเกอร์ส่งตั้ง30บกว่าบริษัทเราต้องใช้บัตรในหน้าเพราะนั้นบัตรในหน้าส่งได้ทุกบริษัทเลยนะเพราะฉะนั้นอยากจะชักชวนนะฮะเพื่อนเพื่อน,น,นทุกๆคนนะเข้ามาศึกษาโล MGM เราแล้วก็สอบบัตรในหน้าเป็นมืออาชีพนี้ได้เลยนะ m g m สอนให้คุณขายแค่เบื้องต้นพอขายเป็นแล้วอยากขายนะ ให้ชักชวนคนมาขายแทนคุณคุณให้ความรู้กับชาวบ้านเขาการที่มาสมัครเป็นสมาชิกสีกุงโบเกอร์แน่นอนเราก็อยากให้คุณเข้ามาอบรมความรู้พื้นฐานเรื่องประกันภัยเมื่อเป็นรถยนต์อัคคีเบตเตเรตมารินทุกอย่างของประกันวิยาัยเราสอนหมดทั่วประเทศเลยสาขาแล้วก็อบรมเฟิร์สเฟิร์สสเต็ปผ่านไปแล้วก็เน็กสเตปความรู้เรื่องไม่ไม่ใช่รถยนต์ละอาจจะเป็นเรื่องอัคคีเรื่องเบตเตอรเตรเรืเ่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวรถยนต์ละ ก็เป็นความรู้เพราะประกันภัยมีสินค้าหลากหลายมีตั้งเป็นแสนแสนอย่างประกันอุบัติเหตุของเด็กประกันโรงเรียนประกันเด็กนักเรียนในในโรงเรียนอะไรก็ล้วแต่ที่มีความเสียเกิดขึ้นประกันไปเข้ามาในส่วนร่วม,ด,วาม,ามด้วยเพราะฉะนั้นคุณเข้ามาเราก็จะมีเจ้าที่ของเราโดยเฉพาะผู้จัดก,การสาขาทั่วประเทศสา,สาขาล่าสุดเราเพิ่งเปิดที่ชุมพรทุกคนเป็นพี่เลี้ยงคุณ นะสอนคุณให้มีความรู้แล้วเรายังมีนะระบบไลแอดที่เอาไว้ตอบคำถามคุณได้ทุกประเทศ24ชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุดไม่ว่าเป็นวันสารวอาทิตย์วันหยุดราชการเราสอนคุณได้เลยเราเป็นบริษัทเดียวที่สามารถขายประกันไทยได้24ชั่วโมงเลยนะฮะด้วยระบบไลแอดเราคุณคุยกับพนักงานของเราได้24ชั่วโมงเลยแม้แต่พรบคุณหมดวันนี้สมมติว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์ สี่โมงครึ่งคุณจะซื้อประกันที่ไหนล่ะแล้วคุณไม่มีประกันเอาพราบรแล้วกันง่ายๆถ้าเกิดพรบรขาอายุแล้วคุณจะเสี่ยงในไกันขับรถไปแล้วตำรวจจับคุณเนี่ยฐานที่พรบรขาอายุถูกปรับสองหมื่นบาทคูแมะจากการที่เราบริการคุณยี่บสี่ชั่วโมงรถเก๋งคันหนึ่งเบี้ยหกร้อยสี่พันคุณไลน์มาคุยกับเราแล้วโอนเงินด้วยระบบธนาคารมาให้เราเราก็ออกคูมันชันแล้วผ่านมือถือเข้าไปเลย ส่วนคมทานตัวจริงก็อีกสามวันส่งมาให้คุณแต่มีผลคุ้มของเดียวนั้นละนั่นคือสิ่งที่พิเศษสุดเลยนะคุณติดขัดอะไรเราก็เป็นคนสอนคุณเพราะไลน์เราเปิดยี่บสีมมม่ชั่วโมงเอาไว้ดูแลเชื่อแน่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทปันไัย,ยังไม่มีบริษัทไหนขายประกันไบยมมมี่บสี่ชั่วโมงเท่ากับสีกุงโบเกอร์เพราะนั้นอยากจะชวนคุณมาเป็นสมาชิกเราเลยสีกุงโบเกอร์เนี่ยณนะวันนี้มีสมาชิกนะฮนะสมาชิกเราแสนเก้าหมื่นคนประมาณนะฮะ โดยประมาณเรามีพนักง,งานเอาไว้ดูแลสมาชิกอยู่5 0 0กว่าคนทุ่ประเทศนะครับแล้วคนที่จํานวนแสนเ0 0าหคนที่เป็นมืออาชีพที่มีบัตรในหน้า20,000กว่าคนปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเรามีเบี้ย2 6 0 0กว่าล้านหลายคนคิดว่าซิลเวอร์กมีเบี้ย2 0 0 0 0กว่าล้านเหรอปี2019ซึ่งเป็นปีนี้แหละเราตั้งเป้าหมายเราต้องมีเบีย3 3 3ล้าน การเติบโตเราโตยี่กว่าเปอร์เซ็นต์ทัวธุรกิจไหนก็แล้วแต่ไม่มีโตยี่กว่าเปอร์เซ็นต์หรอกมีเราน,นั่นเองทําไมประชาชนต้องเลือกซื้อกับเราอ่ะพี่เราถูกคุ้มกว่งดีบริการเยี่ยมแล้วมีรายได้กับทุกคนอาชีพนี้ถ้าเราไปบอกแล้วเขาตั้งใจฟังผมเชื่อว่าทุกคนสมัครแน่นอนเลยมันเป็นธรรมชาติของคนทั่วทั่วโลกนี่อยากจะซื้อของถูกของดีบริการเยี่ยมเพราะฉะนั้นถ้าผมถูกกว่าแล้วดีกว่าท่านอยานดีผมไม่ไหลละ ใช้บริการผมนะครับนะสีกลุมโบเกอร์นะดูแลท่านได้ตลอดเวลาเลยครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ